สวัสดีครับ เจอกับผมแม็กกี้ในรายการ RC Modify นะครับ ในวิดีโอนี้ผมก็มี RC คันใหม่ มันก็คือ หนึ่งส่วนสิบ H P I Sprint to Drift ผมคิดยังไงกับพวก RC Drift ผมคิดว่ามันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็ Drift ได้หมดนั่นแหละ โอเคเรามาเปิดดูนะครับ
We got
แบตเตอรี่กับแบตเตอรี่ charger ตัวส่งสัญญาณ แล้วก็แบตเตอรี่ของมัน
got a spoiler,
ก็มีสปอยเลอร์ มีชิ้นส่วนอื่นๆมาด้วยนะครับ วิธีการใช้วิธีการประกอบ แล้วก็สติกเกอร์ แล้วสุดท้ายเราก็มีตัวรถ ก็แน่นอนครับมีตัวบอดี้มาด้วย ตัวนี้ก็ Chevrolet Camaro ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเขาพ่นสีตัวนี้มาจากข้างนอก หลายคนบอกผมนะครับว่าต้องพ่นมาจากข้างในเท่านั้น ก็จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็น ก็ดูตัวนี้เลย ผมคิดว่าเขาต้องการสีดำด้านนะครับ เขาเลยต้องพ่นมาจากข้างนอก ถ้าเขาพ่นมาจากข้างใน มันก็จะเป็นแบบนี้ เงางามเลยนะครับ แล้วนี่ก็ตัวแชสซีเลยนะครับ ในวิดีโอนี้ก็จะเป็น Mustang ตัวนี้เลยนะครับ ก็นั่นแหละครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับวิดีโอนี้ ผมก็มีโปรเจกต์อื่นมาโชว์คุณผู้ชมด้วย มันคือ Honda Civic ส่วนมากก็จะเห็นอยู่ที่เอเชีย ก็จะเห็นไฟหน้าตัวนี้เลย ก็ให้คุณผู้ชมดูแค่นี้นะครับ แล้วผมก็มีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น Subaru บี อาร์ ซี ผมได้ตัวนี้มาจาก อาร์ ซี mart ดอท คอม ทั้งหมดนี้ก็มาจาก อาร์ ซี mart ดอท คอม นะครับ ในเว็บไซต์ของเขาก็มีตัว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น Veilside ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาขายหมดแล้ว คุณผู้ชมก็สามารถติดต่อเขาได้นะครับ บอกเขาว่าอยากได้มากอะไรประมาณนี้เขาอาจจะเอามาขายอีกนะครับ อุปกรณ์ส่วนมากผมก็ได้มาจาก eBay คุณผู้ชมก็สามารถไปดูเว็บไซต์ตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้รถบังคับถูกๆ ก็ลองไปดูใน nitro r c x ดอท คอม ดู ผมก็ลองแชสซีใหม่นะครับวันนี้มาดูว่ามันจะต่างกันไหมกับตัวที่ผมมีอยู่ มาดูว่ามันจะ drift ได้เหมือนกันไหม คุณผู้ชมก็หาซื้อพวกนี้ใน eBay ก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมว่าจะซื้อจากไหน เราก็มาเริ่มวิดีโอนี้เลยนะครับ ตัว Mustang เอาใส่โครง เอช พี ไอ มีตัวบอดี้ มีโคมไฟ มีสปอยเลอร์ มีสติกเกอร์ มีสีสเปรย์ สีดำด้านนะครับ ตัวนี้ก็สีทั่วไปนะครับ มันเป็นแบบแห้งเร็ว หนึ่งส่วนสิบหก Control Wire Mesh RC Car Flashing Light บานพับประตู แล้วตอนนี้ก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับ Channel นี้ แม่เหล็กยึดตัวบอดี้ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ มันมีเสา antenna ตรงนี้ ผมไม่ชอบมันเลย ผมก็เลยจะพับมันเลยนะครับ ผมคิดว่าผมต้องตัดตัวข้างล่างของตัวบอดี้ออกก่อน ผมตัดพวกวงล้อแบบสวยเลยนะครับ ผมคิดว่าผมคงไม่ต้องการ Rotary Tool นะครับ
Oh.
ผมเอามันออกได้นะครับ
And
แล้วเรามาดูว่าตัวนี้มันใช้ยังไง ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับ ผมเอาพวกลิงก์ทุกอย่างนะครับไว้ในรายละเอียด คุณผู้ชมก็ไปดูได้เลย
I'm thinking
ผมจะตัดด้านข้างของมันออกก็ได้ แต่ว่าผมจะกลับทางมันนะครับ ใช้ด้านล่างของมันแทน
instead.
ตัวนี้ก็ปรับไปข้างหน้าข้างหลังได้ ผมก็เชื่อว่าต้องเอาแม่เหล็กไว้ตรงนี้อันนึง ต้องใส่กาวสองหน้าด้วย
Whoa.
เราก็เอาบอดี้ใส่ไปเลยนะครับ มันก็คงจะไม่มีปัญหาเพราะว่าผมจะพ่นข้างนอกอยู่แล้ว ดูเหมือนว่ามันจะไม่ออกมาเลย มันก็ออกมาแล้วนะครับ เรามาเอาตัวสปอยเลอร์ใส่ ผมก็ประกอบตัวสปอยเลอร์เรียบร้อย ผมจะรู้ให้พวกสปอยเลอร์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผมยังจะไม่ใส่มันตอนนี้ ผมจะเอาใส่ตอนผมทำเสร็จ ผมจะเอาพวกที่ปัดน้ำฝนใส่ ผมจะไม่ตัดด้านล่างตรงนี้ ผมก็จะตัดมันเลยนะครับ เหมือนที่ผมเคยทำมา ตัดตรงนี้ ตัดหน้าต่าง ตัดประตูออกก่อนเลย แล้วก็มีอะไรพิเศษนะครับ ในวิดีโอนี้ พวกกลอนประตูก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กเล็กๆพวกนี้เลย พวกนี้ค่อนข้างจะใหญ่ ผมก็เลยจะใช้ตัวเล็กดูก่อน
First.
เรามาตัดตัวนี้ออกเลย แล้วผมก็จะตัดข้างหน้าแบบนี้ โอเคครับคุณผู้ชมเรามาตัดข้างหน้าก่อนเลย ผมซื้อมีด X-Acto อันใหม่ ตัดรอบๆข้างนอก ตัดรอบๆข้างใน เจาะทะลุนิดหน่อย แล้วก็ฉีกมันออกนะครับ ตัดไฟหน้าออกเรียบร้อย
Out.
สำหรับตัว diffuser ข้างหลังเนี่ยผมก็จะตัดมันออกเลย สำหรับฝาปิดถังน้ำมันผมก็จะเจาะมันเลย แล้วต่อไปก็จะเป็นพวกประตู ตัดรอบๆมัน เจาะรู ตัดไปที่มุม
And then
แล้วก็พับมันออก
cut the other side of the door.
ตัดประตูอีกข้างหนึ่ง ผมก็ตัดมันออกเรียบร้อย ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เรามาเอาพวกบานพับประตูใส่ โอเคครับคุณผู้ชมแล้วต่อไปผมก็จะหาวิธีใส่พวกแม่เหล็กนะครับ
Um,
กล้องมันอยู่ตรงนี้ โอเคครับ
let's see
เรามาดูกันว่า
here.
โอเคผมก็จะติดกาวมันเลยนะครับ
Now I'm gonna
แล้วต่อไปผมก็จะเอาแผ่นพลาสติกใส่
side and put it on there.
ผมก็ติดมันใส่กับแผ่นพลาสติกตัวนี้จากด้านในเลยนะครับ แล้วมันก็ติดกันแบบนี้ มีแม่เหล็กตรงนี้
Magnet there.
ก็โอเคเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะเสร็จแล้ว ก็จะเห็นได้เลยนะครับ ประตูมันสุดยอดมาก ก็เหลือเยอะเลยนะครับ ผมจะใช้แม่เหล็กพวกนี้สำหรับบอดี้พวกนี้ด้วยนะครับ มันจะได้ไปแทนที่ตัวล็อกประตูที่ผมเคยทำมา ตัวล็อกประตูที่ไม่ดีเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับ เราก็มาตัดตัวโคมไฟพวกนี้ ผมจะพ่นสีโคมไฟพวกนี้เป็นสีดำ แล้วทีนี้ก็ได้เวลาสำหรับตะแกรง ผมก็ไม่ต้องอธิบายมาก คุณผู้ชมก็รู้นะครับว่าผมทำอะไร มันมีพลาสติกบางๆของตัวบอดี้ ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชม สีดำด้าน ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผมชอบมองไปที่จอเล็กๆ ผมควรที่จะหมุนไปข้างหลัง ตัวบอดี้นะครับ ดูเหมือนว่าผมลืมบางอย่าง ผมลืมท่อนะครับ ก็โชคดีเลย ผมมีอันนึงนะครับ
Right here.
ก็นั่นเลยครับ ก็เอาพวกหน้าต่างใส่
On.
ก็ได้เวลาสำหรับพวกโคมไฟต่างๆ ก็จะเห็นตรงนี้นะครับว่ามันยังไม่เงางาม แต่หลังจากผมเอาตัวพลาสติกออก มันก็ดูดีกว่าเก่าเยอะเลย มันก็กำลังจะเป็นแบบสุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้ก็แผนผังสายไฟ มันเป็นแบบกันน้ำได้นะครับ มันก็เลยมีฝาปิดไว้ ผมก็เอาปลั๊กตัวนี้เสียบใส่เลยไม่ได้ ผมต้องขันน็อตพวกนี้ออกแล้วก็เอาฝามันออกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีน็อตสองตัวอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็เปิดออกมาได้เลย ก็มีประเก็นยางตัวนี้ดึงมันออก แล้วก็เอาปลั๊กตัวนี้ใส่ไปกับพวกอื่น แล้วทีนี้ผมก็จะเสียบใส่มันได้นะครับ ยัดตัวนี้ใส่ที่เดิม ผมก็มั่นใจเลยว่ามันจะมาโดนกับสายพาน ผมจะเอามันมาไว้ทางนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมก็มีสายไฟให้กับตัวไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาลองตัวแบตเตอรี่นะครับ ผมก็ชาร์จมัน สิบสอง ชั่วโมงกว่าๆ ซึ่งมันก็ไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกให้ชาร์จแค่ หก ชั่วโมง แบตเตอรี่ตัวนี้ก็พังเรียบร้อยแล้วนะครับ
What?
ผมคิดว่าผมจะชาร์จมันอีก แต่ว่าผมจะลองใส่ไฟก่อนนะครับ
Out first.
มันก็ทำงานอยู่นะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็คงจะไม่ดีแล้วนะครับ ผมคิดว่าผมชาร์จมันนานเกินไป ตัวแบตเตอรี่มันตายแล้ว ไม่รู้เหมือนกันก็ชาร์จมา สิบสอง ชั่วโมงนะ ผมก็จะเอาไฟ แอล อี ดี ใส่ตัวโคมไฟเลยนะครับ เอากาวติดใส่เลยนะครับ
And as for the
สำหรับไฟสีน้ำเงินผมก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเอากาวติดมันไว้แบบนี้แล้วก็ดัดมันขึ้นนิดหน่อยเพื่อที่จะให้มันส่องลงไปที่พื้น
floor,
เอากาวติดแล้วก็ดัดมันขึ้น
bend this up.
แล้วนี่ก็คือตัวโคมไฟหน้า ก็เอากาวติดใส่เลยนะครับ และผมก็ค่อนข้างที่จะเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะใส่สปอยเลอร์ หลังจากนั้นก็จะเป็นสติกเกอร์ แล้วมันก็จะเสร็จนะครับ แล้วต่อไปผมก็จะใช้ duct tape ติดสายพวกนี้
Spoiler.
แล้วมันก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเอาสติกเกอร์ใส่ตอนนี้เลยนะครับ ผมจะเอาใส่แบบมั่วไปเลยนะครับ แบบที่ผมเคยทำมา ผมต้องตัดอะไรสักอย่างแล้วเอามาไว้ตรงนี้นะครับ ตัว body จะได้ออกมาง่ายขึ้น ผมมีพวกนี้ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เอาอะไรบางอย่างใส่ มันจะได้ไม่ติดกันกับแม่เหล็กอีกตัวหนึ่ง ที่ปัดน้ำฝน ก็นั่นแหละครับ ผมก็เสร็จกับพวกสติกเกอร์แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
Thing with the lights.
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมชอบมองไปที่จอเล็กๆ ถ้าคุณผู้ชมมีกล้องแบบนี้ก็ควรที่จะหมุนจอมันไปข้างหลังนะครับ คุณผู้ชมจะได้ดูที่กล้อง แล้วก็ไม่ได้ดูที่จอของมันนะครับ ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชม หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอเค ครับคุณผู้ชม
Okay guys, I just tested out.
ผมก็เพิ่งทดสอบมันเรียบร้อย
It is about the same as the Madspeed, but the major difference is
มันก็คล้ายๆ กันเลยนะครับกับตัว แม่สปีด แต่ตรงที่มันแตกต่างกันจริงๆก็
this one is waterproof,
คือตัวนี้มันจะกัน
but the Madspeed
น้ำได้
is not.
ตัวแม่สปีด มันกันน้ำไม่ได้ที่ราคามันต่าง
So that is, that's the difference in prices cost one.
กันก็เพราะตัวนี้แหละครับ ผมจะโชว์คุณผู้ชมวิธีการใส่กลอนล็อกอันใหม่ของผมนะครับ
System.
เอากาวติดตรงนี้ แล้วก็ดึงมันออก ผมก็จะพับตัวนี้ลง ทีนี้ก็ติดตัวนี้ข้างล่างมันเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากให้มันแข็งแรงกว่าเดิม คุณผู้ชมสามารถใช้ตัวใหญ่เนี่ยใส่กับตัวที่อยู่ตัวบอดี้ ใช้ตัวเล็กเนี่ยสำหรับตัวประตูมันจะได้แบบปิดได้สนิทดี